ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านหนองแวงโสวรรณีวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 247/1 หมู่ 8 บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 อักษรย่อ นวส คำว่าโสวรรณีวิทยาคม ได้มาจากนามสกุลโสวรรณี ของหลวงปู่เจ้าคุณศรีจันทรคุณ ผู้มอบที่ดินให้สร้างโรงเรียนจำนวน 13 ไร่ 2 งาน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 319 คน มีข้าราชการครู 13 คน อัตราจ้าง 4 คน นักการภารโรง 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ผู้บริหาร นายอาคม กองธรรม ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายเสถียร แหล่งล่า จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คำขวัญโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน ม่วง เหลือง ม่วงหมายถึง ผู้มีความรู้มีปัญญาความก้าวหน้าแห่งชีวิต เหลืองหมายถึง ผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นยางนา อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทาย วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองแวงโสวรรณีวิทยาคม เร่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านภูมิความรู้ ด้านทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต สร้างโอกาสทางการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมสื่อเทคโนโลยี ครูผู้บริหาร เป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมผู้เรียน มีความรู้คู่คุณธรรม อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองแวงโสวรรณีวิทยาคม ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการบริหาร และพัฒนาโรงเรียนในทุกบริบท ทั้งในด้านอาคารสถานที่ การจัดการบุคคล อาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านหนองแวงโสวรรณีวิทยาคม ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน ได้จัดทำผ้าป่าเพื่อจัดทำห้องเรียนคอมพิวเตอร์ และซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นโรงเรียนเดียวในอำเภอกันทรารมย์ ที่นักเรียนได้ใช้คอมพิวเตอร์คนละหนึ่งเครื่อง ในการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ปีพุทธศักราช 2562 ได้จัดทำผ้าป่าสร้างสระว่ายน้ำ งบประมาณ 1,200,000 บาท ปีพุทธศักราช 2566 ได้จัดทำผ้าป่าเพื่อสร้างกำแพงด้านทิศใต้จนถึงทิศตะวันออก ด้วยงบประมาณ 1 ล้านบาท การพัฒนาดังกล่าว บ้าน วัด โรงเรียน ต่างร่วมมือกันเพื่อพัฒนาสถาบันให้เจริญก้าวหน้า เทียบเท่าโรงเรียนในตัวเมือง การจัดบรรยากาศทั้งภายในชั้นเรียนและนอกห้องเรียน จะใช้กิจกรรมสภานักเรียนเป็นตัวขับเคลื่อน ด้วยการประชุมสภา แล้วลงสู่การปฏิบัติ ระดับสายชั้น ระดับชั้นเรียน คณะสี ดังนี้ แบ่งเป็นคณะสีและกลุ่มย่อยโดยมีหัวหน้ากลุ่มงานได้แก่ การทำความสะอาดบริเวณจุดงานตอนเช้าก่อนกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมวิชาการในวันสำคัญได้แก่ วันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันภาษาไทยแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ จะประกวดเป็นคณะสีของแต่ละชั้น กิจกรรมในระดับชั้นแบ่งเป็นกลุ่มได้แก่ กิจกรรมสุขสันต์วันศุกร์ ป.1 ถึง ป.3 ได้แก่กิจกรรมนักสมุนไพรน้อยปลูกผักสวนครัว ป.4 ถึง ป.6 เป็นกิจกรรมนวัตกรอาหารจากสมุนไพร ปลูกผักรั้วกินได้ ม.1 ถึง ม.3 เป็นกิจกรรมผลิตภัณฑ์และการบรรจุภัณฑ์อาหาร บาตรวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันพ่อ วันแม่ การนำเทียนถวายวัดทั้งสามวัดในวันเข้าพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษา กิจกรรมถวายสังฆทาน กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพฤหัสบดี กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง กิจกรรมจิตอาสาสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา นวส กิจกรรม Thank you Day
หนองแวงโสวรรณีศรีสง่า ต้นยางงามม่วงเหลืองเรืองสดใส คุณธรรมนำวิชาการประสานร่วมใจ มีอนามัยไกลเสพติดคิดไปดี สร้าง นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่ง ให้เราเป็นลือเรื่องเรื่องศักดิ์ศรี มีน้ำใจขยันประหยัดซื่อสัตย์สามัคคี ต้นความดีน้องแวงใสผู้ได้งามเทคโนโลยีก้าวหน้าหามาให้ แหล่งเรียนรู้ทันสมัยได้เกรงขามนวสเราชูเชิดเลิศทุกอย่าง ระบือนามวิชาการเนิ่นนานมา เราเตรียมปราชญ์กีฬาและงานศิลป์ ยึดพระธรรมนำชีวิตสิ้นกังขา หลักเศรษฐกิจพอเพียงเวียงชีวา พระปรีชาดำริข้อต่อไทย โรงเรียนเป็นฐานธรรมาภิบาลงานการเด่น สร้างครูเป็นมืออาชีพสุขสดใส สร้างฐานะคุณความดีนี้ร่ำไป ด้วยฤทัยไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เฉยชา เรามาพากันสร้างหานปัญญา เราขอฝากเชิญทำดีนี้เถิดนา ผู้บริหารนักเรียนครูชูปัญญา เพื่อนำพาเยาวชนพ้นลำเค็ญ เราจะเรียนเราจะเล่นเราจะเก่ง ไม่อวดเบ่งแต่ใส่ใจให้ชนเห็น เราอาสาน้อมใส่ใจไม่ยากเย็น นวสเราเป็นเลิศประเสริฐเอ่ยพวกเราลูกหลานผู้ศรีกันทราคุณ ขอสร้างบุญมนต์นำใจไฟดีเอ่ย